เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของกองทุนกยศนะครับวันนี้เนี่ยก็มีข่าวลือนะครับบอกว่ากยศเนี่ยมีเงินไม่เพียงพอในการรองรับให้กับผู้กู้ยืมนะครับวันนี้กยศเขาได้ออกมาแถลงยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ ในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับจากกระแสข่าวลือว่ากองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศเนี่ยมีเงินไม่เพียงพอให้กู้ยืมเนี่ยล่าสุดกองทุนออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะวงเงินที่กยศมีอยู่ในขณะนี้เนี่ยสามารถรองรับผู้กู้ยืมได้ถึง 650,000 รายโดยได้ขยายวงเงินการให้กู้ยืมเป็น 37,000 ล้านบาทจากเดิม 34,000 ล้านบาทนะครับสำหรับประเด็นที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดก็คือมีผู้กู้บางรายเนี่ยยังไม่ได้รับเงินค่าครองชีพเดือนที่2ความจริงเรื่องนี้นะเป็นไปตามเงื่อนไขของกยศนะครับที่ว่าหากสถานศึกษาตรวจสอบเอกสารและยืนยันข้อมูลผู้กู้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้กู้ยืมจะได้รับเงินค่าครองชีพเดือนแรกใน30วันและเมื่อสถานศึกษาจัดส่งเอกสารกู้ยืมที่ถูกต้องและครบถ้วนกยศจึงจะดำเนินการโอนเงินค่าครองชีพในเดือนที่2ได้นะครับซึ่งอาจส่งผลให้ผู้กู้บางรายได้รับเงินค่าครองชีพล่าช้านอกจากนี้เนี่ยกยศยังได้ปรับคุณสมบัติด้านรายได้ต่อครอบครัวของผู้กู้ยืมที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จากไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีเนี่ยเป็นไม่เกิน 360,000 บาทต่อปีรวมถึงให้สิทธิ์สำหรับผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 เพื่อช่วยสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับท่านที่กู้ยืมเงินจากกยศนะครับวันนี้เขามีเงินรองรับให้กู้ยืมได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ผู้สนใจนะครับก็สามารถยื่นแบบคำขอกู้ยืมเงินสำหรับปีการศึกษา 2563 ได้จนถึงวันที่ 30 กันยายน 63 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.studentloan.or.th/กยศ หรือ call center โทร 02 610 4888 นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ